สวัสดีค่ะ คลิปนี้ดูดวงรายเดือนของเดือนกันยายนนะคะ ถึงคิวของคนราศีตุลนะ คนตุลถ้าเป็นราศีนะคะ ก็จะเป็นคนที่เกิดอยู่ช่วงวันที่ 17 ตุลาคม ถึงวันที่ 15 พฤศจิกายนนะคะ อีกกลุ่มหนึ่งก็คือ ลัคนาตุลนะคะ ใครไม่รู้ก็ไปดูคลิปที่เป็นการเช็คลัคนาอย่างง่ายได้นะคะ เอามาแก้ขัดได้นะ ถ้าอยากได้ลัคนาจริงๆให้ไปผูกดวงกับหมอดูมืออาชีพนะคะก็เขาก็จะคิดค่าใช้จ่ายก็แล้วแต่แต่ละหมอเลยทีเดียวนะคะ แต่ก็จะได้ ลัคนาที่แม่นยำขึ้นนะคะมาดูว่าเดือนนี้ มีเรื่องอะไรเกิดขึ้นบ้างอ๋อก่อนจะดูดวงขออนุญาต มีฝากข่าวนิดนึงนะคะ พอดีทำตัวนี้มาชื่อช่องนะคะ Infinite Unique คือเรื่องที่ทำเนี่ยเพราะว่ามีคน มาดูดคลิปเราไปไหม คนนิสัยไม่ดีมาดูดคลิปไปนะคะ แล้วก็ไปทำปกใหม่แล้วก็ไป เปิดช่องแล้วก็ แล้วไม่ใช่ดูดไปธรรมดา บางช่องนะเอาไปเป็น10คลิปนะคะ ไปเป็นคลิปของตัวเองทั้งที่มันเป็นคลิปเรา ปกติไม่เคยใส่ลายน้ำอะไรเลย เป็นคนมองโลกใสๆ ข้าพเจ้าเป็นคนมองโลกใสๆ หารู้ไหมว่าโลกนี้มีผู้คนหลากหลายมาก แล้วมันก็มีคนนิสัยเลวอ่ะไม่เราต้องใช้คำว่าคนนิสัยไม่ดีนะคะ จริงๆอยากจะบอกว่านิสัยเลวนั่นแหละ แต่เราไม่พูด มีคนนิสัยไม่ดีนะมาหาดูดคลิปชาวบ้านนะคะ งั้นถ้าเผื่อว่าไปเจอคลิปนี้ที่ไม่ใช่ชื่อช่องนี้นะคะ Infinite Unique กด report ไปโลดค่ะ อย่าให้คนไม่ดีมีที่ยืนในสังคมนะคะ ช่วยกันเป็นหูเป็นตาค่ะ ขอบพระคุณล่วงหน้าค่ะอ่ะโอเคนะคะ ฝากข่าวไป2นาทีนะ มาดูว่าเดือนนี้เป็นยังไง ต้องบอกว่านี่เลยนะ คนตุลหนึ่งในตุลก็คือข้าพเจ้านี่แหละนะคะ คนตุลในเดือนนี้นะ ต้องบอกว่าเนี่ยไพ่ตำแหน่งของตัวเรานะคะ คือไพ่ World ไพ่ World นี่คือยังไง ไพ่ World นี่คือเทวดานะคะ เป็นเทวดาผู้คุ้มครองเพราะฉะนั้นในเดือนกันยายน เทวดาขออนุญาตมาแจกความสดใสให้ชาวตุลนะคะ เพราะฉะนั้นเตรียมรับความสดใสกันทั่วหน้า แล้วเตรียมชัยโยโหฮิวเพราะอะไร เพราะว่ามีไพ่ชัยโยโหฮิวด้วยนะคะ ตัวสี่ไม้เท้าเนี่ยนะชัยโยโหฮิวเฉลิมฉลองนะคะ แล้วไม่ได้มาแค่นี้ มีสี่ไม้เท้าแล้วจบอะหรูหราหมาเห่ามากบอกเลยนะคะ คือ1เหรียญอะ1เหรียญนะคะ1เหรียญเนี่ยคือไพ่ของความโชคดีโชคลาภลาภลอย เงินเพิ่มแบบที่ไม่ใช่เงินประจำของเราอะเป็นเงินที่เพิ่มพิเศษ สิ่งดีๆที่เป็นใหม่ๆนะจะเกิดขึ้นในชีวิตนะคะเพราะฉะนั้นเทวดามาแจกสิ่งเหล่านี้ให้เราในเดือนกันยายนนี้นะคะแล้วสี่ไม้เท้าอ่ะมันจะเป็นในลักษณะของความสำเร็จความสุขนะที่เรื่องที่จะเฉลิมฉลองเนี่ยมันมาจาก ความเพียรพยายามอ่ะเพราะฉะนั้นเดือนนี้สิ่งดีๆใหม่ๆที่จะเกิดขึ้นผลงานดีๆที่จะเกิดขึ้นนะคะมาจากตัวเทวดานี่แหละจะนำพามานะคะเพราะฉะนั้น ถ้าใครที่เป็นในลักษณะที่คืออาจจะทำงานทำโปรเจกต์หรือมีโครงการอะไรที่ทำมาตั้งนานแล้วอย่างเงี้ยนะคะหรือบางคน ยื่นขอตำแหน่งหรือยื่นผลงานอะไรอยู่นะคะหรือรอผล จากงานที่ทำนะคะเดือนกันยายนเนี้ยมันจะมีข่าวดีเนาะมันจะมีผลไปทางบวกเพราะว่าตัวสี่ไม้เท้าเนี่ยมันจะเป็นในลักษณะที่ความสำเร็จหรือเรื่องที่เฉลิมฉลองเนี่ยมันมาจากความพยายามที่เคยทำมานะคะในเดือนนี้มันจะเห็นผลมันจะสำเร็จนะคะมีบทสรุปนะจากที่พยายามมาตั้งนานแล้วนะคะจะได้ผลสรุปสักที นะใครทำโปรเจกต์ทำโครงการ ถึงบทสรุปนะคะถึงเวลาที่จะประกาศเฉลิมฉลองภารกิจต่างๆนะคะใครที่รอคอยอยู่ความสำเร็จน่ะ ถ้ารอคอยมาแน่จ้ะเดือนเนี้ยนะคะความสำเร็จกำลังจะย่างก้าวมาเทวดากำลังจะเอามา งานการมันจะรุ่ร่วงเนาะอย่างข้าพเจ้าเนี่ยก็รออยู่เหมือนกันนะคะนี่พูดเรื่องส่วนตัวนิดนึงนะรออยู่เหมือนกันมันมีเกณฑ์ของการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเนาะนะคะเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเนี่ยตัวเนี้ยด้วยนะคะรวมทั้ง ตัว ราชินีไม้เท้าคนนี้ด้วยนะคะเพราะฉะนั้น การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งมันต้องมาแล้วล่ะเดือนเนี้ยนะคะเงินเดือนขึ้นต้องมาแล้วล่ะนะคะข่าวที่ดีการสอบผ่านอย่างเงี้ยนะมันต้องมาละเนี่ยเส้นทางของเรานะคะค่อนข้างจะหรูหราเลยทีเดียวภารกิจการงานโอ้ไม่ต้องห่วงมีโอกาสคือใครที่ กำลังหางานอยู่เนี่ยมีโอกาสที่จะได้งานอยู่นะคะมีโอกาสที่จะทำอะไรใหม่ๆไง มันอาจจะได้งานใหม่นะ มีข่าวที่ดีเกี่ยวกับภารกิจการงานอะราชินีไม้เท้าคนเนี้ยไม่ต้องห่วงเรื่องของการงานเลยนะคะมันมีข่าวที่ดีเข้ามาใครอยากได้งานใหม่ก็ลองมองหาดูเนาะมองหาจึงมองเห็นนะไม่ใช่นอนอยู่ที่บ้านเฉยๆไม่ทำอะไรเนี่ยมันก็ไม่ได้อะไรนะคะเพราะฉะนั้นอยากได้ต้องหาต้องทำนะคะต้องขวนขวายต้องเสาะหาช่องทางถึงจะได้นะคะไม่ใช่ว่าโอ้แม่หมอบอกข่าวดีเตรียมชัยโยโหฮิวก็นอนรอชัยโยโหฮิวอยู่อย่างเดียว คือมันไม่ได้ บอกเลยมันไม่ได้ อยู่ๆจะให้ โชควาสนาหล่นใส่หัวนี่คือโอกาสน้อยมากอะ โอกาสน้อยมากนะคะเพราะฉะนั้นเราต้องสร้างต้องทำนะเมื่อมันมี เทวดาช่วยเหลือเราก็ต้องช่วยเทวดาด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเดือนนี้ช่วยกันทั้งเราและก็เทวดา มีโอกาสได้เจอคนเก่งด้วยนะเดือนนี้งานจะเยอะหน่อยนะคะงานจะเยอะหน่อยบางคนอาจจะได้หน้าที่ที่มันเพิ่มขึ้นภาระหน้าที่ความรับผิดชอบเพิ่มขึ้นแต่ว่าก็มีความสุขสนุกกับการทำงานนะคะ เพราะฉะนั้นถึงแม้งานจะเยอะก็มีความชอบใจอยู่มีความอยากทำงานอ่ะบางคนอ่ะคืออาจจะถึงไม่ถึงกับสนุกแต่ว่ามันเป็นความรู้สึกที่ อยากจะทำอยากจะได้อยากจะดีอยากจะให้มันก้าวหน้าอย่างเงี้ยมันจะมีอารมณ์นั้นอยู่นะคะ ในเดือนนี้นะคะอาจจะเจอเรื่องที่กวนจิตกวนใจอยู่บ้างนะจากเด็กเฮี้ยวคนนี้นะคะคนนี้เป็นเด็กเฮี้ยวนะถึงแม้จะเป็นเด็กก็จะเฮี้ยวหน่อยนะคะแล้วอาจจะเจอเรื่องของ อะไรที่มันทำให้หงุดหงิดบ้างนะคะกวนใจบ้างแต่ว่าไม่หนักหนาสาหัสอะไรพอได้หงุดหงิดพอได้ ฝึกปรืออารมณ์นิดนึงนะคะเพราะฉะนั้นไม่หนักหนาสาหัสนะอาจจะมีคน พูดไม่เข้าหูหน่อยหรือทำไอ้นั้นขวางหูขวางตานิดนึงอะไรเงี้ยนะคะหรือทำอะไรให้เราแบบ หงุดหงิดหงุดหงิดนิดนึงนะไม่ใช่เรื่องใหญ่เราสามารถจัดการได้นะคะหรือสามารถที่จะมองข้ามไปได้ปัญหาคีบติ๋วนะคะ อ่ะ อันเดือนนี้โชคลาภมานะคะเนี่ยถ้า เป็นอย่างที่ไพ่ว่ามานะ นี่ข้าพเจ้าจะเฉลิมฉลองเลยถ้าสำเร็จ ความสำเร็จมาตามที่ไพ่ว่านะคะคือดูจากไพ่อะมันสำเร็จนะ ตัวข้าพเจ้าเองก็รอข่าวอยู่เหมือนกันนะคะนี่ถ้าได้เนี่ย บอกเลยงานนี้มีเซิงกระติบนี่ <laughs> เซิงกระติบเฉลิมฉลองนะคะไม่ใช่แค่เฉลิมฉลองมันเซิงกระติบปิดซอยนี่งานใหญ่ขนาดนั้น <laughs> บางคนถามว่า นี่แม่หมอรอข่าวอะไรเหรอทำไมถึงต้องเป็น ขนาดต้องเซิงกระติบโอ้โหนี่อาจจะไม่ใช่งานใหญ่สำหรับคนอื่นอาจจะไม่ใช่เรื่องใหญ่สำหรับคนอื่นแต่ว่ามันใหญ่สำหรับข้าพเจ้าไงในความรู้สึกเนาะเรื่องนี้อาจจะใหญ่สำหรับเราแต่สำหรับคนอื่นมันอาจจะเป็นเรื่องเล็กอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่าเรื่องนี้ในความรู้สึกเราเรารู้สึกว่าถ้าเราได้ตรงเนี้ย เรานี่ก็ไม่ธรรมดานะไม่ใช่ขี้ขี้นี่ต้องบอกเลยไม่ใช่ขี้ขี้ <laughs> นี่ อ่ะ ใครเครียดนิดนึง เครียดเรื่องคนดูดคลิป บ้าไปแล้วแม่หมออ่ะต่อไปเรื่องอะไรอีกอ้าวพูดถึงเรื่องของการเฉลิมฉลองนะคะคือ ไพ่อ่ะมันมีบรรยากาศของความอบอุ่นของครอบครัว ตัวเวิร์เนี่ยเป็นสื่อถึงเรื่องของบ้านของครอบครัวอะไรอย่างนี้ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นไพ่เวิร์ไพ่6ถ้วยตัวเนี้ยนะคะ6ถ้วยรวมทั้ง4ไม้เท้าอ่ะมันจะสื่อถึงบรรยากาศของครอบครัวความอบอุ่นของครอบครัวลูกหลานการพบปะไอตัว6 6ถ้วยเนี่ยมันจะเป็นลักษณะคือการได้กลับมาเจอกันอีกครั้งการได้ติดต่อกันอีกครั้งนะคะการได้กลับมาพูดคุยมาเฉลิมฉลองมาพบกันนะคะกับคนที่คุ้นเคยกับคนวงในของคุณนะคะบางทีอาจจะไม่ใช่แค่ คนในครอบครัวในวงตระกูลอาจจะเป็นเพื่อนสนิทอย่างเงี้ยเพื่อนสนิทคนที่เราคุ้นเคยนะคะคนวงในในชีวิตของคุณนะคะอาจจะได้กลับมา ลำลึกความหลังได้กลับมา คุยกันได้กลับมาแชร์เรื่องราวดีๆต่อกันอีกรอบหนึ่งอีกครั้งหนึ่งนะคะในเดือนกันยายนนี้นะมันมีเรื่องดีใจอ่ะมีเรื่องดีใจมีเรื่องของความสุขนะคะที่ได้กลับมาพบกัน การติดต่อกันนะคะแล้วทีนี้คู่นี้เนี่ย ไอเนี่ยคือครอบครัวคือบ้านเนาะแล้วนี่คือเด็กนะคะสื่อถึงเด็กด้วยงั้น บ้านไหนครอบครัวไหนคู่ไหนที่ รอคอยข่าวบุตรธิดาทายาทอยู่ก็มีเกณฑ์ที่จะมีข่าวที่ดีนะคะมีเกณฑ์ของสมาชิกใหม่ ที่ อาจจะเกิดขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นใครพร้อมก็ เตรียมตัวนะคะมีเกณฑ์ที่จะได้ใครไม่พร้อมก็เตรียมตัวนะคะเพราะว่ามีเกณฑ์ที่จะมานะคะ ทีนี้ พูดถึงเรื่องของความเฮงเนาะคู่ความเฮงเนี่ยต้องยกให้คู่นี้นะ คู่นี้คือคู่ความเฮงนะคะเฮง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 ไม่ใช่แค่เฮงตัวเดียวเฮง3ครั้งเฮงเฮงเฮงนะคะ World เทวดาแล้วก็ไพ่โชคลาภ1เหรียญนะคะคู่นี้เลย เพราะฉะนั้น มันก็แล้วมี10เหรียญด้วยนะไม่ใช่ธรรมดา10เหรียญเนี่ยคือเงินเต็มเป้อะเต็มเป้เต็มเป๋านะเพราะฉะนั้น10เหรียญเนี่ยก็คอยให้กำลังใจอยู่ตรงนี้ไม่ไปไหนเนี่ยไม่ไปไหนนะคะงั้นคอยสนับสนุนอยู่เดือนนี้บอกเลยว่าคุณจะได้โชคได้ลาภ แล้วไม่ใช่ แบบก้อนเล็กๆไม่ใช่ลาภเล็กๆนะ เป็นแบบก้อนใหญ่อะโชคใหญ่ลาภอันใหญ่ของใหญ่ข่าวใหญ่นะคะต้องบอกว่าเดือนนี้เล็กๆตุนไม่ใหญ่ๆตุนเอาเนี่ยชาวตุลได้แน่นอน ไอตัวลาภใหญ่ นะคะลาภใหญ่ไม่ใช่ลาภสัตว์ใหญ่นะ <laughs> โชคลาภนะคะก้อนใหญ่นะคะที่มันจะมีเข้ามาหรือเรื่องที่ ข่าวที่ดีที่ยิ่งใหญ่สำหรับเราอะนะคะมันจะมีเข้ามานะโอ้พูดถึงเรื่องนี้ ข่าวจากเดือนที่แล้วที่คุยกันไว้นี่เราคุยอะไรกันไว้ที่ข้าพเจ้าบอกว่า อาจจะซื้อรถใช่ไหมอ่ะก็ไม่รู้ว่ายังไงล่ะนะแต่ว่าจ่ายเงินจองไปแล้วไหม ไม่รู้จะได้หรือเปล่านะคะไม่รู้จะได้ไหมแต่แบบว่าจ่ายเงินจองไปแล้วนะคะ ถ้าเป็นไปตามที่คิดที่ฝันนะก็น่าจะต้นกันยาเนี่ยก็จะรู้เรื่องแล้วล่ะว่าจะได้หรือไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นเดือนหน้าเดี๋ยวจะมาอัปเดตอีกทีว่าเป็นไงนะคะว่าได้หรือเปล่านะรถสีอะไรอย่างนี้นะคะคือไม่รู้จะได้ไหมแต่จองไปแล้วนะคะ อัปเดตนิดนึงเพราะว่าคราวที่แล้วบอกว่าเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ฟังว่าเป็นยังไงเรื่องรถนะคะที่บอกว่าจะได้เข้าได้ของ ในที่สุดคือ มีปัญหาเพราะว่ารถที่จองอ่ะที่เขาที่ติดต่อเขาอ่ะมันอยู่กรุงเทพไงแล้วทีนี้ตอนนี้โควิดมันเยอะมาก เราก็ไม่อยากจะไปกรุงเทพแล้วคือมันลำบากไงในการที่จะไปซื้อที่กรุงเทพก็เลยพับโครงการไว้อ่ะ นะกะว่าปีหน้าถึงจะซื้อนะคะทีนี้เอาไปเอามาปรากฏว่า มีคนที่จะจัดแจงให้นะคะก็เลยเอ้าถ้างั้นจองเนี่ยเรื่องราวก็เป็นเงี้ยอยู่ๆจะมีรถซะงั้น <laughs> นะอ่ะโอเคนะคะทีนี้อีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องของ ไพ่ตำแหน่งนี้เนาะตำแหน่งนี้มันสื่อถึงบริวารลูกหลาน คนในปกครองเราก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นมันจะมีเกณฑ์แล้วมันเนื่องอยู่กับตัวนี้เนื่องอยู่กับตัว6ถ้วยนะคะเพราะฉะนั้นมีเกณฑ์ที่อาจจะได้ช่วยเหลือเกื้อกูลลูกหลานบริวารนะคะคนในปกครองของคุณเนาะนะคะหรืออาจจะได้พบได้เจอกันลูกหลานบริวารกันได้กลับมาเจอกันลูกๆหลานๆอย่างเงี้ยนะคะหรือคนที่เป็นบริวารของเรานะ คนในปกครองของเราที่บางทีอาจจะห่างหายกันไปนานอย่างเงี้ยอาจจะได้กลับมาเจอกันนะคะ อ่ะ มาดูคู่นี้มั่งคู่นี้คู่มีปัญหา คู่มีปัญหาคือคู่นี้มีปัญหายังไงคือตัวนี้เป็นเรื่องของการตัดสินใจนะคะอาจจะมีเกณฑ์ของการตัดสินใจอะไรยากๆที่เกิดขึ้นในเดือนนี้นะมีเรื่องยากให้คิดให้ตัดสินใจนะคะเนี่ยเรื่องยาก ไอ้10ดาบเนี่ยยากนะคะยากอันนี้คือเกณฑ์การตัดสินใจเพราะฉะนั้นอาจจะเจอเรื่องอย่างนี้นะคะหรือไม่งั้นจะเป็นในลักษณะที่คือ10ดาบคือ สิ้นชีวิตไปละนะคะไม่รู้สิ้นหรือเปล่าแต่ดาบเต็มหลังอะดาบเต็มหลังนะคะนอนแอ่งแมงอยู่เพราะฉะนั้นมันจะเป็นในลักษณะคือตัดสินใจเลือก จบบางอย่างนะคะหรือตัดสินใจจบอะไรบางอย่างเนี่ย นะคะบางเรื่องอาจจะยืดเยื้อมานานหรืออะไรมานานนะคะวันเดือนกันยามีเกณฑ์ที่จะ clear cut จบหักดิบจบไปเลยนะคะเคลียร์บางอย่างให้จบลงนะคะหรือไม่งั้นบางทีอาจจะเป็นงานบางงานที่ถึงคราวที่จะต้องจบต้องเคลียร์นะคะจบบางอย่างนะเนี่ยมีเกณฑ์ของสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นนะคะตำแหน่ง10ดาบเนี่ยมันอยู่ตำแหน่งของ ของครอบครัวญาติที่เป็นญาติผู้หญิงด้วยนะคะเพราะฉะนั้น ให้ระวังเรื่องของการเจ็บไข้ไม่สบายหรือปัญหาที่เกิดกับญาติที่เป็นผู้หญิงนะคะ ที่อยู่ในครอบครัวเราเนาะคุณแม่คุณป้าคุณย่าคุณยายอย่างเงี้ยนะคะที่เป็นผู้หญิงนะคะเพราะฉะนั้นดูแล กันด้วยนะคะอาจจะมีปัญหามีอุปสรรคหรือเจ็บไข้ไม่สบายเกิดขึ้นนะคะ งั้นก็ดูแลกันหน่อยก็แล้วกันนะ แล้วก็อีกอะไรเรื่องหนึ่งนะ อ่ะ การเดินทางมีการเดินทางไหมตัวนี้คือเดินทางด้วยนั่นแหละนะคะสองตัวนี้เดินทางแล้วก็ตัวอัศวินคัพเนี่ยก็เป็นการเดินทางนะคะเพราะฉะนั้นมีเกณฑ์ของการเดินทางเกิดขึ้นนะ คะบางคนอาจจะได้เดินทางกลับบ้านอย่างเงี้ยนะคะหรือไปที่ที่เราคุ้นเคยหรือไปในที่ที่ มีคนที่เราคุ้นเคยอยู่นะคะหมายความว่าไงแม่หมอคนที่เราคุ้นเคยอยู่คือเราอาจจะได้ไปคืออาจจะ ครอบครัวเราญาติเรา พี่เราน้องเราอาจจะไปอยู่จังหวัดอื่นทำงานอยู่ที่อื่นอย่างเงี้ยนะคะแล้วเราได้มีโอกาสเดินทางไปหาเขาอ่ะคือเราอาจจะไม่เคยไปที่ตรงนั้นมาก่อนอย่างเงี้ยแล้วมีคนที่คุ้นเคยเราอยู่ตรงนั้นอย่างเงี้ยก็เป็นได้นะคะหรือเราได้ไปที่เราคุ้นเคยกับบ้านเราหรืออะไรที่เราเคยไปอยู่นะคะมันมีเกณฑ์ที่จะเดินทางไปในลักษณะนั้นก็ขอให้เดินทางปลอดภัยนะคะทุกท่าน ก็ ดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะคะนอกจากการเดินทางปลอดภัยแล้วตอนนี้การดูแลรักษาสุขภาพสำคัญมากนะคะใครยังไม่ได้วัคซีนก็ อวยพรขอให้ได้เร็วๆนะคะขอให้ได้ตัวที่ดีด้วยนะเพราะว่าช่วงนี้ คือเป็นกังวลเรื่องโควิดมากนะ ตัวข้าพเจ้าเองก็แทบจะไม่อยากออกจากบ้านไปไหนถ้าไม่จำเป็นนะคะแต่ว่าบางคนคืออยู่บ้านตลอดไม่ได้ไงด้วยจะต้องทำมาหากินมันจะต้องออกไปอ่ะอยู่แต่บ้านอย่างเดียวมันก็ไม่มีเงินซื้อข้าวถูกต้องไหมคะเห็นความจำเป็นอยู่นะคะเพราะฉะนั้นถ้าใครมีความจำเป็นที่จะต้องออกไปทำการทำงานอะไรเงี้ยก็ ป้องกันตัวเองให้ดีที่สุดนะคะก็ ขอส่งกำลังใจให้ทุกท่านนะคะอ่ะ น่าจะครบถ้วนบริบูรณ์เนาะสำหรับคนราศีตุลในเดือนกันยายนนะคะฝากอีกทีนะคะเรื่องขโมยดูดคลิปนะคะ <laughs> ถ้าไปเจอที่ คลิปของข้าพเจ้าที่ช่องไหนที่ไม่ใช่ชื่อ Infinite Unique นะคะ รายงาน report ไปเลยค่ะอย่าให้คน ไม่ดีมีที่ยืนในสังคมนะคะเพราะว่าข้าพเจ้ามีช่องอยู่ช่องเดียวคือ Infinite Unique นี่แหละค่ะไม่ได้ทำช่องอื่นนะคะเพราะฉะนั้นถ้าไปเจอช่องอื่นขอเป็นหูเป็นตาให้กันด้วยนะคะขอบพระคุณล่วงหน้านะคะอ่ะเราเจอกันอีกทีอ๋อฝากก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะโอ้ยแม่หมอเมื่อไหร่เจ้าจะจบเนี่ยเจ้า จะจบ3รอบแล้วเจ้าก็จบไม่ลงอ่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้กันเราเจอกันเดือนหน้านะคะเดือนนี้ขอบคุณและก็สวัสดีค่ะ